ชาโรเล่ นี่เป็นลูกของ รีแลก
อันนี้ดีแลก
ครับอันนั้นเป็นของโนบาท
อืม นอบาท
ตัวนี้เป็นของ พ่อสิงโตขาว
อันนี้สิงโตขาว
ครับอันนี้เป็นของเดอะซัน
อ๋อเดซันผสมกับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เรามาที่ฟาร์ม
ของ นายกพิรุณแก้วพินึกครับ
อยู่ที่ไหนครับที่นี่ครับ
ตำบลรามครับตำบลราม
ตำบลราม
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับที่นี่มีกิจการทำอะไรบ้างเกี่ยวกับวัวครับที่
ก็ ทางนี้เรา เราเลี้ยง แม่พันธุ์วัวต้นน้ำ
วัวต้นน้ำ
วัวต้นน้ำครับ
อ๋อหมายความว่าไงครับวัวต้นน้ำเนี่ยครับ
วัวต้นน้ำก็คือเรา เอาแม่พันธุ์วัวไทยแล้วก็มา มาพัฒนา
สายพันธุ์
พัฒนาสายพันธุ์ให้มันมันดีขึ้น
ครับผม
ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับผม
เป็นการ ยกระดับ วัววัวไทยเราให้มันมัน สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่ที่สนใจในเรื่องของการทำปศุสัตว์นะ
ครับผม
ครับ
อันนี้คืออะไรครับท่านนายกครับเนี่ย
เป็นถัง
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ราคา ประมาณหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยสิบบาทอันนี้คือมายกไปได้เลยถ้าสนใจใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ด้านหน้านั่นคืออะไรครับ
อันนี้เป็น ข้าวโพด
ฮะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดอะไรครับท่าน
ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวานอันนี้หมักเองฮะ
ไม่คือเป็นต้นข้าวโพดที่ทาง ผู้ประกอบการเขาที่เขาปลูกเยอะๆเขาก็
ครับ
ก็บดแล้วก็มาส่งให้เราขายให้กับเกษตรกรที่
อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับท่าน
อันนี้ถุงละ สามสิบแปดบาท
ถุงละสามสิบแปดบาทอันนี้มีบริการจัดส่งไหมครับหรือว่าต้องมารับที่หน้าบ้าน
สามสิบแปดบาท ต้องมาซื้อเอง
ซื้อเองนะครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
ซื้อเอง อันนี้เป็นอาหาร อาหารอาหารวัว
อาหารวัว
ครับ
ทำเองไหมครับนี่หรือว่าไง
อันนี้เป็นอาหารของ วิสาหกิจชุมชน
อ๋อมีวิสาหกิจชุมชนทำอาหารด้วย
ครับ
อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับอย่างนั้น
อันนี้ ต้นทุนอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบบาท
สองร้อยยี่สิบบาทถ้าขายก็ขายราคาประมาณกี่บาทครับ
ครับ ถ้าขายก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยให้มายี่สิบบาทเนาะ
ครับ
อันนี้คือต้องมารับเอง
ครับต้องมา
แต่ถ้าสั่งเยอะมีไปส่งแน่นอนมีครับถ้าสั่งสักห้าร้อยลูกเงี้ย
ครับ
มีไปส่งใช่ไหมครับ
มีมีมีอยู่
อ๋อโอเคครับผู้ชมฝั่งด้านนู้นคืออะไรครับท่าน
อันนั้นเป็นคอกวัว
คอกวัว
ครับ
มีประมาณกี่ตัวครับท่านที่นี่
ที่นี่มีอยู่ประมาณยี่สิบตัว
ยี่สิบตัวนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านนายกพาไปชมวัวฟาร์มที่นี่หน่อยนะครับว่ามี
ประมาณยี่สิบตัว
ลักษณะดีๆเด่นๆยังไงบ้างครับไปชมกันครับ
ครับชาโรเล่
ชาวเล่หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับเป็นของชาโรเล่ นี่เป็นลูกของ รีแลก
อันนี้ดีแลก
ครับไอ้นั่นเป็นของโนบาท
อืม นอบาท
ตัวนี้เป็นของ พ่อสิงโตขาว
อันนี้สิงโตขาว
ครับอันนี้เป็นของเดอะซัน
อ๋อเดซันผสมกับ
ครับ
ชาโลเล่เนี่ยฮะ
ผสมกับชาโลเล่
แม่มันตัวไหนครับท่าน
แม่ตัวตรงกลาง
แม่ตัวตรงกลาง
ตัวใหญ่ตรงกลาง
วัวที่นี่มีคะแนนไหมครับท่าน
ครับ
มีคะแนนไหมครับ คะแนนก็คือ ราคานะครับ
อ๋อราคา
ครับอันนี้สักกี่คะแนนครับ
อ่าอันนี้ก็เกษตรกรที่เขาเคยมาตั้งราคาให้ก็อยู่ที่ประมาณเก้าหมื่น
เก้าหมื่นนะครับผู้ชมตัวนี้เก้าหมื่นนะครับ
ครับ ครับ
อืมสวยจริงเลยครับท่านอันนี้กี่กี่ปีแล้วครับตัวนี้
อันนี้ประมาณ ประมาณสิบหกเดือน
สิบหกเดือน
ท้องแล้วครับท้องแล้ว
อ๋อนี่เก้าหมื่นคือราคาท้องเลย
ราคาวัววัวท้อง
ถ้าถ้าถ้ามาซื้อนี่คือเอาไปเลย
ครับ
เก้าหมื่นบาทนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับผู้ชมครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับตบดังปั๊ว โอ้อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรครับท่าน
อันนี้เป็นลูกของปิ๊ง
ลูกของปิ๊ง
ผสมแม่ แม่แม่เล่
แมรี่
ก็จะแต่ปิ๊งตัวนี้ออกเป็นลักษณะเป็นวัวสีแดง
อ๋อ
ปิ๊งสีแดง
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับท่าน
อันนี้เขาเคย
เคยตั้ง
มาตั้งราคาให้อยู่ที่เก้าหมื่น
เก้าหมื่นเหมือนกันตอนนี้ท้องยังครับท่านนี่
ครับ อันนี้ท้องแล้วครับ
โอ้โหตัวใหญ่ยังเลยนะครับอันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ สิบหกเดือน
สิบหกเดือนนะครับ
สิบหกเดือน
โอเคตัวนี้แหละครับท่าน
อันนี้เป็นแม่พันธุ์บัว แม่พันธุ์บัว
แม่พันธุ์บัว
ครับให้
หมายความหมายความว่าไงครับแม่พันธุ์บัว
แม่พันธุ์บัวเล่
บัวเล่
บัวเล่พัฒนา
บัวเล่พัฒนา
คือมันยกระดับจากบัวเล่ธรรมดาก็มาเป็นบัวเล่พัฒนา
อ๋อโครงสร้างมันใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับโครงสร้าง เป็นวัวขนาดกลาง
อ่ะ ขนาดกลางยังขนาดกลางอยู่ใช่ไหมครับ
ครับถือว่าเป็นขนาดกลางวัววัวรุ่นนี้ก็ถ้าเราเอาพ่อพันธุ์ดีๆมาเติมก็จะสามารถให้ลูกเป็นลูกวัวเงินแสนได้
โอ้โอ้ไม่ธรรมดาแล้วครับทางนั้นตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ราคาน่าจะหนักอยู่ใช่ไหมครับท่านโอ้เนี่ย
อันนี้ต้นทุนตอนเรานำเข้ามาก็อยู่ตอนนั้นวัวไม่ค่อยแพงเราซื้อมาประมาณเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเองเหรอครับโอ้ตอนนี้ตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ที่ตั้งไว้ครับ
เจ็ดหมื่น แต่ว่า อันนี้เราไม่ได้ตั้งราคาขายเราเราเลี้ยง
ไม่ได้ตั้ง เป็นแม่บล็อก
แบบต้น ต้นน้ำเนี่ยคือเราเลี้ยงเอาเอาลูกแล้วก็เอาเอาลูกไว้ขาย
อ๋อหลิงตอนนั้นก็คือต้องการที่จะขายลูก
ครับ
ไม่ต้องการขายแม่ถูกต้องไหมครับ
ครับต้องการขายขายลูกนี่อย่างรุ่นนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อนี่คือแม่พันธุ์ที่ที่ฟาร์ม
แม่พันธุ์ที่ ครับที่ฟาร์มที่ เราคือสามารถที่จะ ออกลูกมาเป็นวัวเงินแสนได้
อ๋อโอ้โหไม่ธรรมดาครับตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนู้นนะครับเนาะ
ใหญ่กว่า
อืมตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ราคาเดียวกัน
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
เมื่อเมื่อกี่ปีที่แล้วครับเนี่ย
ซื้อมาเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้วนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา
ประมาณเจ็ดหมื่น
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับท่าน
อันนี้เป็นวัวบราห์มันแดง
บราห์มันแดงครับผู้ชมครับ
แต่ไม่ใช่บราห์มันแดงเลือดร้อยเขาเป็นบราห์มันแดงที่เราพัฒนาจากวัววัวไทยเรา
อ๋อนี่วัวไทยพัฒนาจนมาถึงตัวนี้เลยนะครับโอ้
ครับวัวไทยวัวไทยเราถ้าใส่น้ำเชื้อพ่อพันธุ์บราห์มันดีๆก็จะออกมาเป็นเป็นวัวบราห์มันพัฒนานะวัวไทยพัฒนา
อ๋อวัวไทยพัฒนา
วัวไทยพัฒนา
อันนี้คือคือจุดเริ่มต้นของฟาร์มเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ก็เป็นเป็นเป็นลูกของตัวนี้
อ๋อลูกของตัวนี้
ครับเป็นลูกของตัวนี้
โอ้โห โอ้โหนั่นก็สวยนะตัวเล็กนั่นน่ะ
อันนี้ ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง เพิ่งออกได้สองวัน
อันนั้นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง โอ้แม่อย่าห่วงลูกหน่อยครับผู้ชมครับ
ครับ
ตัวนี้คือแม่บล็อกของฟาร์มเลยใช่ไหมครับ
ครับมีลูกแล้วเจ็ดตัว
นี่เจ็ดตัวแล้ว
ในตัวที่เจ็ด
อืมนี่ตัวที่เจ็ดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าวัวบราห์มันเหมือนกันใช่ไหมครับ
วัววัวไทยใหญ่
วัวไทยใหญ่
วัวไทยใหญ่พัฒนา
วัวไทยใหญ่พัฒนา
ครับก็คือ แม่พันธุ์บรรพบุรุษของเขาจะเป็นวัวกระโดนวัวไทยบ้านเรา
วัวกระโดน
แล้วพอเติมน้ำเชื้อดีๆมันก็จะเป็นวัวไทยใหญ่
อืม อ๋อ
แต่พอเขาเป็นไทยใหญ่แล้วพอเราเอาน้ำเชื้อดีๆมาใส่อีกก็จะเป็นวัวออกลูกมาก็จะเป็นเหมือนเหมือนลูกที่ของ
ใส่อีก
เค เอฟ สามหนึ่ง ที่กำลังออกเนี่ย
เนี่ยฮะ
อายุแค่ แม่เขาแม่เขา
สองวัน ให้หวงให้หวงลูก
ครับ คือถ้าแปลกหน้า
<laughs> อ๋อจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเจ้าของจะไม่เป็นไร
อ๋อ
ถ้าแปลกหน้าเขาจะหวงลูก
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับท่านไม่มีราคา
อันนี้ไม่มีราคาแต่ว่าเราซื้อมาเมื่อหลายปีแล้วล่ะซื้อมาตอนนั้นประมาณห้าหมื่นสัก
ห้าหมื่นบาทตัวนี้เลยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับนี่คือ วัวไทยพัฒนา
วัวไทยพัฒนา
ให้ชื่ออย่างนี้นะครับท่าน ตัวนี้ก็เหมือนกันวัวไทยพัฒนาเหมือนกันใช่ไหม
ครับ วัวไทยพัฒนา
อืมในในฟาร์มที่มีกี่ตัวครับท่าน
ฟาร์มทางนี้เรามีแม่พันธุ์หลักอยู่ประมาณสิบสี่ตัว
สิบสี่ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับท่านมันคือพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นลูกของตัวแดงเมื่อกี้
อ๋อกูมาให้ลูกเยอะแล้วสิครับสิครับท่าน
ครับ ลูกมันสองตัวแล้วแล้วน้องของตัวนี้เพิ่งเพิ่งขายไปอายุประมาณสิบสามเดือน
สิบสามเดือนปล่อยไปเท่าไหร่ครับท่านนั้น
ปล่อยไปเก้าหมื่นน้อง
เก้าหมื่น
น้องน้องของตัวนี้
แต่ว่าตัวใหญ่กว่าตัวนี้อีกใช่ไหมครับ
ก็ พอๆกันเพราะเป็นวัวสาววัววัยรุ่น
อืมวัววัยรุ่น โอเคนะครับตัวนี้ก็สวยครับท่านตัวนี้มีราคาไหมครับเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นวัว แม่บล็อก
ไม่บล็อกของฟาร์มใช่ไหมครับ
ของฟาร์มอันนี้ก็ ตอนนำเข้าก็ไม่แพงตอนนั้น
ไม่แพงใช่ไหมครับอืม
ไม่แพง ไม่แพงตัวนำเข้าประมาณหกหมื่น
หกหมื่นฟาร์มที่นี่ให้วัวกินอะไรครับท่าน
ก็กิน กินหญ้าหมักกินหญ้าสดกินฟาง กินอาหารเสริม
หญ้าหมัก อาหารเสริม
อย่างแม่ตัวนี้แม่เมื่อสักครู่เนี่ยนี่คือนี่คือลูกเขา
ครับ อ๋อนี่คือลูกเขาเนี่ยลูกนี้ใช่ไหม
ครับตอนนี้แม่เขากำลังท้องอยู่แต่ลูกเขานี่ประมาณ
อ่ะ อ่าลูกแล้วผู้ชม
เนี่ย นี่ก็ประมาณ เข้าแปดเดือน
อันนี้ปล่อยไหมครับท่าน
อันนี้นี่มีแต่คนเข้ามาขอซื้อหลายเจ้าอยู่ แต่ว่าเราเรากะว่าเราเราเลี้ยงวัวต้นน้ำเราอยากอยากได้แม่พันธุ์ที่
ครับ สวยๆ
สวยๆเอาไว้ให้ นะพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่จะเลี้ยงวัวพัฒนาวัวเนี่ยจะได้เป็น ตัวอย่างนำไปพัฒนาเพื่อจะได้ เพิ่มสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้มันมั่นคงยั่งยืนดีขึ้นนะ
อ๋อครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปชมด้านนู้นครับผู้ชมครับมีวัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นชาเล่เหมือนกันใช่ไหมครับท่าน
ชาโลเล่เป็นลูกปิ๊ง
นี่ลูกปิ๊ง
ลูกปิ๊งครับเพิ่งเป็นวัวเพิ่งมีลูกตัวเดียวลูกเขาใส่สิงโตขาว
อ๋อลูกเขาใส่สิงโตขาวเมื่อกี้นะครับผู้ชมครับ
ครับเป็น
นี่ลูกปิ๊งใช่ไหมครับ
ลูกปิ๊งครับ
วัววัวที่เป็นแม่บล็อกนี่ยังปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้างใช่ไหมครับ
ครับก็
ตัวนี้พอมีราคาไหมครับ
อันนี้อันนี้ตอนตอนท้องเนี่ยเขาเคยมาให้ประมาณแสนสอง
แสนสองครับผู้ชมตัวนี้
ครับ
อืม
เป็นลูกของปิ๊ง
ลูกของปิงนะครับ
ครับ
มีใบมีอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
มีมีอยู่ครับ
แล้วตัวนั้นนะครับท่านมันเป็นอะไร
ตัวนั้นเป็นลูกของนโปเลียน
นาโปเลียน
นโปเลียนซึ่งเป็น
ชื่อเหมือนฝรั่งเลยนะครับ
นโปเลียน ของตอนนี้พ่อพันธุ์อยู่กับหมอโต้งรัตนะอยู่
อ๋อพระเจ้านาโปเลียนนี่ใช่ไหมครับอ๋อ
ครับนโปเลียน เป็นลูกนโปเลียนเป็นวัวประมาณ สิบห้าเดือนท้องแล้ว
นี่สิบห้าเดือนโอ้ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย
ครับ ประมาณสิบห้าเดือนท้องแล้ว
อุ้ย ทำไมมันตัวใหญ่เลยครับท่าน
มันมันมันก็เป็นวัวเรา เราพัฒนาแล้วมันก็ค่อนข้างจะหนังหนาแล้วก็ได้ขนาด
อ
เพืราะวัวเล่มันจะเป็นสัตว์เร็วกว่าวัวบรามัน
ม อ๋อโอเคนี่ความรู้ใหม่เลยครับ
ครับ
วัวเล่นี่จะเป็นสัตว์เร็วกว่าวัวบราห์มันอ๋อไอตัวนี้มีราคาไหมครับท่าน
บรามันครับ อันนี้ก็คือเรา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 ไม่ได้ตั้งราคา
อ๋อแต่ถ้าแต่ถ้าสนใจมาดูได้ใช่ไหมครับ
สนใจก็มามาดูได้มาดูได้อยู่
มาดูได้นะครับมาดูได้
ครับ
เบอร์โทรที่นี่เบอร์อะไรครับท่าน
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
สามเก้าสามเก้า เจ็ดสองหนึ่ง
โอเคครับอู้ตัวนั้นอู้มันใหญ่จริงครับผู้ชมครับ อู้มันตัวใหญ่เลยครับท่านอันนี้คือแม่บล็อกเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับพวกแม่รบทั้งนั้นเลย
โอ้ ดูตัวนี้ครับผู้ชม
นี่
โอ้ ตัวนี้กี่ปีแล้วท่านเนี่ย
อันนี้เป็นบัวประมาณให้ลูกแล้วสองตัว ตัวในท้องเป็นตัวที่สามบัวท้องอยู่
อู้ตัวใหญ่มากเลยครับ
ตั้งท้องตั้งท้อง
ตัวนี้ก็
อันนี้ให้ลูกแล้ว ห้าตัว
ห้าตัวนะครับ
ห้าตัว
ทำไงเราจะได้เห็นด้านข้างมันเข้าไปได้ครับท่านชนนะครับ
ไม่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 สุดมาฝั่งนี้นะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างมันครับผู้ชมครับตัวใหญ่จริงๆครับผู้ชม ผมอยากให้ท่านเห็นวัวตัวนี้จริงๆมันตัวใหญ่มากๆเลยครับโอ้
อันนี้แม่ล็อกเป็นแม่พันธุ์วัวที่ ให้ลูกปีละตัว
ปีละตัวเลยครับ
ปีละตัวไม่เคยไม่เคยพลาด
อืม
ให้ปีละตัว
ให้ปีละตัวเลยนะครับ
ออกลูกได้ประมาณสองเดือนหน่อยๆก็ได้ผสม
ได้ผสมอีกแล้ว
แล้วก็เป็นวัวที่ผสมง่าย
อืมแต่ว่าตัวนี้คือทีเด็ดเลยใช่ไหมครับอ
ครับผสมง่ายื
มผสมง่ายติดง่ายแล้วก็ให้ลูกปีละตัวเลย
ติดง่ายแล้ว ให้ลูกปีละตัวแล้วลูกแต่ละตัว ก็ออกเป็นวัวเงินแสนเกือบทุกตัว
ทุกตัวโอ
ครับวัวตัวนี้
้ นี่ต้องมีชื่อดีๆนะชื่ออะไรครับท่าน
เขาชื่อว่าน้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวานนะครับผู้ชม
น้ำหวาน
น้องน้ำหวานนะครับเนี่ยน้องน้ำหวานครับ
แล้วก็ลูกเขาก็เป็นน้องน้ำผึ้ง
อ๋อ
น้องน้ำผึ้งแล้วก็น้ำฝนแล้วก็น้ำตาลแล้วก็น้ำหอม
ครับผม ครับผม
เขาออกลูกแล้วห้าตัว
ห้าตัวนะครับ
ออกลูกห้าตัวแล้วก็เป็นตัวผู้หนึ่งตัวเป็นตัวเมียน้อง
เนี่ย
น้ำน้ำฝน น้ำผึ้งน้ำหวานแล้วก็น้ำตาล
อืม ครับผม ตัวนั้นก็ชื่อตัวนั้นก็ตัวใหญ่นะครับที่กำลังท้องอยู่
ตัวใหญ่ ตั้งท้องอยู่
อันนั้นชาเล่เหมือนกันใช่ไหมครับท่าน
ชาโลเล่ครับเป็นวัวชาโลเล่พัฒนา
อ๋อวัวชาเล่พัฒนาเดี๋ยวเราไปชมกันให้ชัดๆครับผู้ชมครับโอ้ต้องขอบคุณท่านนายกนะครับที่พา ช่องจงัยนะครับมาดูวัวโอ้ สวยจริงๆครับ ผมถามคนแถวบ้านว่าวัวที่ไหนสวยเขามาบ้านนายกเลยครับ <laughs> พอดีจอด
ก็ไม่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 ถือว่าวัวสวยเท่าไหร่มีเกษตรกรที่เขาเลี้ยงสวยกว่านี้ก็ก็เยอะ
ครับ อืม
อันนี้เป็นวัวเป็นวัวแบบเรียบง่าย
เรียบง่าย
คือเกษตรกรสามารถเลี้ยงได้พัฒนาได้ไม่เกินความสามารถของเกษตรกร
อืม ครับ
ถ้าเราเอาวัวที่มันแบบ ที่มันแพงมากเกินไปก็มันเกินความสามารถของเกษตรกรเรา
อ๋อ
เราเอาวัวขนาดที่
เราไหว
คือเกษตรกรมาดูแล้วสามารถเอาไปปฏิบัติได้เลี้ยงได้
อ๋อแสดงว่าวัวที่นี่เริ่มต้นก็คือวัวกนอเรา
ครับ
วัวบ้านเลยใช่ไหมครับ
วัวบ้านเราพัฒนาจากวัวบ้านมาเป็นวัวพัฒนาคือเกษตรกรมาดูแล้วสามารถเอาไป ไปพัฒนาวัวตัวเองให้มันเป็นวัว จากวัวเงินมันพันให้เป็นวัวเงินหมื่นจากวัวเงินหมื่นให้มันกลายเป็นวัวเงินแสนได้
อืมนี่แหละครับผู้ชมครับสำคัญตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
จากวัวบ้านก็เป็นวัวเงินพันเงินหมื่นเงินแสนโอ้
เงินแสนได้
ตัวนี้ก็น่า
นี่ก็เป็นวัวเป็นวัว พัฒนาเหมือนกัน
แสดงว่าในคอกนี่คือพัฒนาหมดเลย
ครับเป็นวัวที่มันต้นกำเนิดเขามาจากเป็นวัวบ้าน
โอ้
แล้วก็พอเลี้ยงน้ำเติมน้ำเชื้อดีๆเขาก็จะโครงสร้างร่างใหญ่
โอ้แต่ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ครับโอ้
ครับ
ผมเพิ่งเห็นครับผู้ชมครับใหญ่กว่าตัวนั้นอีกครับนี่ ตัวนี้
อันนี้ก็ใหญ่ท้องอีกประมาณสองอาทิตย์ก็จะคลอดแล้ว
อีกสองอาทิตย์ก็จะคลอดนะครับ
ครับ
นี่ผสมอะไรลงไปครับเนี่ย
อันนี้ผสมของ ของนอบาท
นอบาก
นอบาทคือ
แสดงว่าวัวนี่ผสมเลือดร้อยหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผสมเอาเอาวัวนอกมามาเติม
อื
เพราะ
ม
เพราะวัวนอกเนี่ยถ้าเรามาเติมเติมนอกเติมนอกเขาออกมาอากาศมันร้อนเขาก็จะปัญหาเรื่องการเลี้ยง
อ๋อมีอย่างนั้นอีกใช่ไหมครับ
มันหอบแต่ถ้าวัวนอก เอามาเติมวัววัววัวไทยพัฒนาเล่พัฒนาเราออกลูกมาเขาจะโครงสร้างร่างดีแล้วเขา แดดร้อนยังไงเขาก็อยู่ได้ เขาอยู่ได้
อืม ใช่นะมันไม่หอบไม่อะไรใช่ไหมครับ
มันมันมันไม่หอบ
มีนั้นอีกสองตัวใช่ไหมครับท่าน
ไอ้นั้นเป็นวัวเป็นวัวขุน
คุณหมายความว่ายังไงครับ
เป็นลูกวัวที่ที่เป็นลูกวัวในข้อไอ้ตัว ตัวไหนที่ เป็นตัวผู้ถ้าเราถ้าเราอยากจะทำให้อ้วนก็ก็ทำให้อ้วนแล้วก็ขาย
อ๋อนี่คือทำให้อ้วนขาย
ครับ
นี่ขายเป็นตัวหรือขายอะไรยังไง
ขายเป็นกิโล
กิโลเท่าไหร่ครับท่านเนี่ย
อันนี้ตอนนี้เขามาจองไว้แล้วเนี่ยเขาให้กิโลละร้อย
นี่กิโลละร้อยโอ้
กิโลละร้อย
กิโลละร้อย สามารถที่จะเอาไปขายหรือทำพ่อพันธุ์ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้บางบางเจ้าเขาอย่างคู่ อีกตัวหนึ่งเขาก็ซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์
ตัวนี้เหรอครับ
ไม่อันนี้ก็ไอ้ก็ซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์แล้วอันนี้เป็นวัววัว พื้นบ้านเราที่มาทำให้อ้วน
อ๋อแต่หน้ามันก็ออกฝรั่งนะท่าน
ก็เป็นเป็นวัวเกษตรกรที่ที่ที่เขา เอาไปเริ่มพัฒนา
ครับ
ก็ ก็เอาเอามาขุนให้ให้เขาดูว่าวัววัวพื้นบ้านเราเนี่ยถ้าถ้ามาขุนแล้วมันมันมันก็จะได้วัวที่ได้น้ำหนักดี
อืม
โครงสร้างร่างดีได้ราคานะ
ครับแต่อันนี้คือขายกิโลร้อย
อันนี้เขาเขามาติดต่อเขา
จองมาแล้ว
ครับตอนนี้วัว
นี่โลร้อยนะครับ
วัวขุนมันอยู่ประมาณ ตอนนี้ราคาวัวขุนชั่วโมงนี้อยู่ประมาณเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยบาท
อ๋อโอเคครับผมแต่ก็ที่นี่ต้องมีเทคนิคดีๆนะครับเลี้ยงวัวได้ขนาดนี้ครับท่าน
ประมาณนั้น ก็คือถ้าเขามาดูแม่พันธุ์อาจจะมาดูว่าการการขุนวัวเราขุนยังไงเพราะเราเลี้ยงวัวต้นน้ำ
ครับ
เพาะลูกขาย
ครับผม
แต่ถ้าเราไม่ต้องการขายลูกเราก็มาทำเป็นวัวกลางน้ำก็คือถ้าเป็นตัวผู้ทำให้อ้วนแล้วก็ชั่งน้ำหนักขายก็ได้
อ๋อนี่คือวัวกลางน้ำ
ครับ
อ๋อ
วัวกลางน้ำ
แต่ว่าที่นี่ยินดีรับต้อนรับ ใครที่สนใจมาดูได้แล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์อาหารได้นะครับเนาะ
มามามาดูได้ครับมาดูได้
อืมไม่ห่วงวิชา
ไม่หวงวิชาอยากให้เกษตรกรเราที่สนใจในเรื่องของการทำเกษตรและปศุสัตว์นั้น
อืม ครับ
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงขึ้นดีขึ้น
นี่แหละครับผู้ชมนี่คือแนวคิดของผู้บริหารจริงๆเลยครับเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาครับ
ครับ อย่างน้อยก็ คนคนที่เขายากจนก็ให้เขาพอมีพอกิน
ครับ เนี่ยครับผู้ชมครับ
คนที่พอมีพอกินแล้วก็ ถ้า ยิ่งรวยขึ้นกว่าเดิมก็จะยิ่งดี
นี่ครับผู้ชมนี่ครับที่นี่คือแนวคิดของนักบริหารนะครับแต่ว่าตำบลนี้ก็ต้องชื่นชอบท่านนายกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ที่ชี้แนวทางแล้วก็เทคนิควิธีสุดการเลี้ยงนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากให้ท่านนะครับฝากแนวคิดถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวแล้วก็
ยิ่งดียิ่งดี
เทคนิคดีๆในการเลี้ยงวัวนะครับ
ก็ ก็อยากจะฝากไปยังพี่น้อง เกษตรกรเราที่ที่ทำการเกษตรแล้วก็ก็ทางด้านปศุสัตว์
ครับผม
เพราะอาชีพของการ ทำปศุสัตว์หรือการเลี้ยงวัวนั้นเป็นเป็นอาชีพที่ที่เรามีพื้นฐานมันมันไม่ยากอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
ขอให้เราสนใจ เรามีที่เรามีแปลงหญ้าเรามีแม่พันธุ์
ครับผม ครับผม
เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวเป็น
ครับผม
พัฒนาวัวเป็น
ครับผม
แล้วก็ขายวัวเป็น
แค่นั้นใช่ไหมครับ
แค่สามอย่างเท่านั้นเอง
เลี้ยงวัวเป็น
พัฒนาวัวเป็นแล้วก็ขายวัวเป็น
พัฒนาวัวเป็น โอ้โหนี่คือคำคมแล้วกัน
ครับ
เลี้ยงวัวเป็น พัฒนาวัวเป็น แล้วก็
ขายวัวเป็น
ขายวัวเป็นโอ้ สุดยอดเลยครับ
ครับ
สสำหรับรายการจงัยทีวีก็ขอขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่ให้เรามาดูฟาร์มวัวที่มีวัวที่สวยๆทั้งนั้นเลยครับสำหรับเจอกันครับ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ